สวัสดีครับมาแล้วครับผม โหร เก่งกาจ จงใจพระ พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับเอ่ออยากจะติดตามแล้วก็ กด subscribe กดกระดิ่งนะฮะแล้วก็กดแชร์นะครับนะกดถูกใจอีกต่างหากนะครับ ครับนี่ก็จะใกล้ปีใหม่แล้วนะฮะตอนนี้ก็กำลังเร่งเรื่อง การเลือกตั้งนะครับวันนี้มีเรื่องคุยเยอะนะฮะ ในทางโหราศาสตร์ในทางฮวงจุ้ยในทางอะไรเรียกว่าอาถรรพ์ลางสังหรณ์ อะไรสักอย่างนะฮะวันนี้ เราจะคุยด้วยเหตุด้วยผลครับนะต้องมีต้นเหตุนะครับว่าทำไม ตอนนี้ การเมืองนะสังคมนะครับ มันถึงแตกแยกมีเรื่องขัดแย้งกันเยอะนะอย่างที่บอกไว้นะ ช่วงนี้ดาวอังคารนะครับดาวมฤตยูนะครับดาวราหูอ่ะ มันนำหน้าเสร็จแล้วก็ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์อ่ะ ฝ่ายคุณธรรมกับฝ่ายอาธรรมนะครับมันมาอยู่ร่วมกัน มันได้เกิดการขัดแย้งกันนะครับนะทุกหย่อมย่าทั่วทั่วไปเลยครับนะ ฉะนั้นในครอบครัวก็ต้องระวังนะฮะอย่าให้มันแตกแยกนะครับ ช่วงนี้มันอารมณ์จะเสียมากครับเพราะไอ้ พี เอ็ม อ่ะฝุ่นจิ๋วอ่ะนะ สองจุดห้า แล้วครับมันมา เรามาบุกรุกล่าราน ถึงทุกทุกทุกครัวเรือนเลยนะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง ที่แรกว่าจะคุยเรื่องบินนะฮะก็เสียโป้ไอ้เรื่องทำบุญแล้วมันมีเรื่องขัดแย้งกันนี่นะฮะอันนั้นจิ๊บจิ๊บครับ เรื่องใหญ่ดีกว่า พรรคเพื่อไทยครับ พรรคเพื่อไทยตอนนี้แหมมันยิ่งกว่าช้างชนช้างนะ ที่ที่จังหวัดเชียงใหม่อะนะ คงจะเป็นข่าวอยู่นะครับนะ คือหมายความว่าการเลือกตั้งอบตนี่นะ ของจังหวัดอบจอบจเข้าไปครับอบจนี่นะของจังหวัดเชียงใหม่นะ คือระหว่าง นายบุญเลิศบูรณุปกรณ์นะครับนะ กับนายพิชัยเลิศพงษ์อดิศรนะครับ ทั้งสองคนนี้ เป็นคนของพรรคเพื่อไทยครับนะ หรือว่าสายเลือดเดียวกันนะครับพรรคเดียวกัน เพียงแต่ว่า คนละขั้ว คือนายบุญเลิศเนี่ยบูรณุปกรณ์นี่นะฮะ เขาเคยเป็นอดีตนายกอบจมาก่อนแล้วก็เป็นคนสายแดงอ่ะสายแดงเต็มตัวนะครับโดยมีคุณจตุพรนะครับนะจตุพรนี่นะครับนะฮะ อ่า เป็นผู้คุมพรรคเป็นพี่เลี้ยงเป็นพี่เลี้ยง ส่วนพี่ชัยเลิศพงษ์อดิศรเนี่ยก็เป็นพรรคเพื่อไทยเหมือนกัน แต่เป็นสายของเจ๊แดงเจ๊แดงคุณโยเยาวภานะฮะ เอ่อวงศ์สวัสดิ์แต่นี่มันอย่างนี้ครับ การเลือกตั้งครั้งนี้ก็มีทักษิณมาเป็นพี่เลี้ยงครับนะนี่ตรงนี้สิครับนะ ลูกพี่นะฮะกับลูกน้องซัดกันแล้วครับนะอ้าวแล้วจะเป็นยังไงครับ ทั้งสองนี่นะครับนะฮะจตุพรกับทักษิณแล้วครับนะฮะบุญเลิศกับพิชัย เมื่อทะเลาะกันแล้วเนี่ยการแตกแยกเนี่ยใครจะแตกครับ สิ่งที่จะแตกก็คือพรรคเพื่อไทยครับไม่ใช่ใคร มันกระทบพรรคอะไรคนเดียวเราพรรคก็แตกครับนะพรรคแยกครับพรรครับไปเต็มๆเลยนะครับนะฮะ เอ่อคนที่แพ้ก็คือเพื่อไทยครับ อ้าวคือสองคนนี้มันพรรคเดียวกันเนี่ยใครได้มาก็โอเคอ่ะ อ่าแต่ว่าทะเลาะกันสาวไส้กันโอ้โหอย่าให้บอกเลยนะ ตอนนี้ไอ้สาวไส้เป็นเรื่องทางการเมืองแล้วครับผมอยากคุยเรื่องเหตุผลว่า อยู่ๆทำไมพรรคเพื่อไทยตอนนี้มันแตกเหลือเกิน เออสุดารัตน์ก็ออกไปตั้งพรรคใหม่นะครับ ก็ทำให้ อนาคตนะอนาคตนะ อนาคตในการเลือกตั้งเนี่ยมันจะมา ในพรรคเนี่ยสายอีสานสายกทม นะครับ พรรคกลางอ่ะจะมีบางส่วนแยกไปอยู่กับ พรรคคุณสุดารัตน์ สุดารัตน์ตั้งแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นเชื้อสายมาจาก พรรคธรรมสังคมครับของพลตรีจำลองนะครับต้องต้องคุยกันเรื่องยาวแต่วันนี้เราคุยเรื่องเชียงใหม่ คุยเรื่องสองคนเนี่ย ว่าทำไมมันแตก ท่านสังเกตหรือเปล่าครับตอนที่เมื่อเมื่อเดือนที่สองเดือนที่แล้วมั้งเนี่ย ที่พรรคเพื่อไทยมีการแก้โลโก้อะ อ่าโลโก้พรรคอ่ะที่มีพอทอใช่ไหม มีลายเส้นนะธงชาตินะครับสีธงชาติแล้วก็ใส่หัวเข้าไป ปกติไม่มีหัวนะ ใส่หัวเข้าไปหัวพอพานกับหัวทอทหารนะเห็นไหม สองก็เลยกลายเป็นสองหัวครับ <laughs> กลายเป็นสองหัวแล้วมันแปลกนะ พูดทางทางโหนี่มันมันมันเรื่องธรรมชาติเป็นกำหนดมาหรือเปล่าไม่รู้นะ พอพาเนี่ยพอพานี่นะครับนะฮะมีหัวละทอทหารมีหัวตอนนี้เราก็มาดูเอ้ยอะไรกันเนี่ย พอพานไปตรงกับจตุพรอ่ามีพอพานใช่ไหม ทอทหารทักษิณอ้าว <laughs> พอทอนี่นะฮะก็เลยสองหัวแตกกันเลยครับนะ แล้วก็สองคนเนี่ยมันแยกกัน ทีนี้มาดูว่าบุญเลิศกับพิชัยเนี่ยเออใครจะได้เป็น ใครจะชนะใครจะเข้าวินเอออันนี้น่าสนใจกว่า เราก็มาดูจังหวัดครับ จังหวัดเชียงใหม่นี่ดาวมฤตยูครับ ดาวมฤตยูเป็นดาวประจำจังหวัดใช่ไหมดาวเมืองแห่งการท่องเที่ยว เสร็จแล้วต้องได้มาดูกันว่าบุญเลิศเนี่ย ถอดชื่อออกมาได้ยี่สิบหกครับนะยี่สิบหกเลขแปดนะ แล้วก็พี่ชัยล่ะพี่ชัยถอดชื่อมาได้ยี่สิบหกแปดเหมือนกันเอาเออแปลกกันไหมเนี่ย เลขแปดราหูทั้งคู่เลยนะครับเสร็จแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครจะเข้าวินใครชนะ เอานามสกุลเข้าไปร่วมครับ นามสกุลบุญเลิศบุรนุบุรนุปกรณ์นะครับนะฮะถอดชื่อได้เลขสามสิบห้าครับ สามสิบห้าบวกยี่สิบหกนี่แหละครับได้เลขเจ็ดครับ เลขเจ็ดดาวเสาร์โอ้โหอืดแล้วครับอืดแน่ เสร็จแล้วพี่ชัยเลิศพงศ์อดิศรนี่นะครับ ถอดชื่อได้หกสิบเจ็ด บวกกับยี่สิบหกเป็นเจ็ดเก้าสิบสามเป็นสิบสองเป็นสามครับนะอังคารครับนะ ถ้าดูระหว่างอังคารนะครับกับเสาร์แล้วอังคารชนะครับเร็วไว เร็วไวนะครับนะ ฉะนั้นถ้าดูในดวงแล้วตอนนี้ก็ อังคารกับเสาร์ก็โยกกันแล้วครับนะอังคารโยกหน้านะครับมีมฤตยูนำก็ดีกว่านะดีกว่า แสดงว่าทักษิณฝ่ายพี่เลี้ยงเนี่ย มีโอกาสนำนะมีโอกาสนำนะครับฝ่ายจตุพรนะครับนะฮะ ฝ่ายบุญเลิศเนี่ยก็ก็ตามครับเพราะดาวเสาร์มันช้าเหมือนเต่ากับกระต่ายอ่ะนะฮะเหมือนเต่ากับกระต่ายนะครับนะฮะก็ก็ก็โอเคนะแต่ดูตามดาวแล้วเนี่ย แล้วก็ถ้าเราดูพื้นฐานเลยนะ ทักษิณเขาเป็นคนเชียงใหม่ นะครับเจ๊แดงเป็นคนเชียงใหม่ จตุพรเป็นคนต่างถิ่นครับมาจากใต้นะครับนะ อาจจะมีฐานแดงหนุนอยู่บ้างนะครับนะ แต่สู้ไม่ได้ละ ตอนนี้มาดูฐานเงินอีกโอ้โหสู้กันไม่ได้เลย ฐานเงินนะครับนะฮะบุญพี่ชัยเขาเหนือกว่าเยอะ เจ๊แดงก็รู้อยู่แล้วนะฮะแหม เจ้าแม่เจ้าแม่นะ ก็ คุยกันตรงนี้แหละครับให้ฟังวันที่ยี่สิบนะฮะยี่สิบนี่แหละครับนะ วันนี้เอ่อวันเมื่อวานนี่เมื่อวานที่สุริยะคราสนะครับตอนนี้คราสมันอยู่ในช่วงเจ็ดวันนะครับมันจะคลาดใครนะฮะ ก็ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับนะ ว่าพรรคไหนจะถูกคลาดบ้างนะ ตอนนี้พรรคเต็มๆก็คือพรรคเพื่อไทยแล้วครับ <laughs> ถูกคลาดครับนะ เพราะว่า สุริยคราสเนี่ยมันก็จะไปคลาดกับดาวจันทร์ จันทร์อยู่ตรงไหนครับถนนนะ ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะ มันเป็นดาวเพชรก็คือดาวจันทร์ครับนะ แล้วพรรคพรรคเพื่อไทยเนี่ย ไปตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับนะก็ถูกยุบมาแล้วสองหนนะนะ เที่ยวนี้ก็แตกแล้วครับนะถึงคราวแล้วครับนะก็เนี่ย เรื่องฮวงจุ้ยนี่สำคัญมากเลย คือเราจะใช้ที่ตั้ง การดูหมอเนี่ยมันต้องดูหลายๆด้านมันแค่ดูหลายๆด้านนะครับเอามาหยิบกันนะ หนึ่งที่ตั้งชัยภูมิเนี่ยเขาเรียกฮวงจุ้ยนะครับว่าทำเลเหมาะไหมกับอาชีพกับสิ่งที่ทำนะครับสองชื่อพรรคนะ ชื่อพรรคสามธุรกิจที่พรรคทำนะครับนะถูกโฉลกไหมนะ คือมันต้องมองหลายรูปแบบนะฮะ คือก็ก็ก็พยายามเอาความรู้เนี่ยเอามาแนะนำมาบอกกล่าวนะ เพื่อท่านจะนำไปใช้ได้นะครับนะ คือโหราศาสตร์นี่นะครับมันคือการเรียนรู้ธรรมชาติ เมื่อเรารู้แล้วเนี่ยเราก็ต้องให้อยู่กลมกลืนกับธรรมชาติ ผมย้ำเสมอว่าเสืออยู่ป่าปลาอยู่น้ำ ฉะนั้นเมื่อคนเราเนี่ยเกิดมาแล้วนะฮะ มันไม่ตายอะมันไม่ตายครับไม่เวียนว่ายตายเกิดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเป็น ผู้ทรงความรู้นะฮะเป็นผู้รอบรู้ เอาไว้แนะนำคนอื่นต้องเรียนรู้ทุกอย่างกันนะ ดังนั้นผมก็ตอนนี้ก็ จบขบวนทุกอย่างแล้วกำลังมาศึกษาเรื่องจิตวิญญาณนะครับในพระไตรปิฎกนะครับนะ ก็ได้อะไรมาเยอะเลยครับนะ เจอมาเยอะอ่านมาสิบเล่มเนี่ยตอนนี้ได้อะไรมาเยอะนะก็พยายามสรุปกลั่นกรองออกมาให้เหลือน้อยที่สุด เอายอดยอดเอาหัวใจมันเนี่ยแล้วเอามาผสมกันระหว่างโหราศาสตร์นะครับนะพุทธศาสตร์และตบท้ายด้วยวิทยาศาสตร์ ความเป็นไปได้ความเป็นไปไม่ได้ครับนะนี่ถ้าท่านต้องเรียนโหราศาสตร์ต้องอย่างนี้ครับนะ ก็เอามาคุยกันนะครับนะว่าแปลว่าเชียงใหม่คราวนี้ สนุกแน่ คือไม่ต้องไปพรรคไหนครับพรรคเดียวครับ ก็ล่อกันสนุกแล้วครับนะว่าเป็นยังไง ก็พี่ชายครับนะพี่ชายมาแล้วนะเห็นเห็นชัดแล้วนะ ลองรับขนาดทักษิณออกมาเคลื่อนไหวก็ไม่ธรรมดาแล้วนะเอาละแต่ที่ห่วงใยคือพรรคแตก แล้ววันหลังไปคุยกันนะครับว่าสุรารัตน์จะไปตั้งชื่อพรรคอะไรตั้งที่ไหนนะครับ แล้วจะมีโอกาสร่วมรัฐบาลไหมคือถ้าเขาอยู่เพื่อไทยนะฮะ ไม่ออกไปไหนนะครับชาตินี้ปิดประตูเลยครับไม่ได้เป็นรัฐบาล <laughs> ใช่ไหม คือตอนนี้ตัวโหการเมืองนี่มันสนุกครับสนุกนะฮะ แต่เราต้องดูแบบแบบแบบสุขุมนะ แบบเป็นกลางนะ อย่าไปเอียงใครหรือไปชอบใครเป็นส่วนตัวนะครับ เราจะทำให้เราเนี่ย สายตาเอียงไปด้วย <laughs> จิตมันก็เอียงไปด้วย ฉะนั้นทุกอย่างนะครับทำอะไรก็แล้วแต่ครับเอาพอดีพอดีนะ อย่าให้มันดังเกินไปนะครับเนี่ยอย่างบินเนี่ยไหม เห็นไหม เออมันก็ไม่เข้าใจนะ คือจริงๆเนี่ยนะ เสี่ยโป้เสี่ยโป้นี่ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเขามีอาชีพอะไรนะ ไปขอเงินมาสิบล้านเนี่ยขอจริงไปขอจริงด้วยเออ ผมไม่เข้าใจนะผมไม่เอานะ มีลูกศิษย์ลูกหาเขาแนะนำมาครับผมจะพาไปหาไหม หาว่าพวกเศรษฐีพวกนี้โอ้อย่าไปยุ่งเลยถ้าเขาบริจาคมาเยอะๆเนี่ยเขาก็จะเป็นคนชี้นำเขาจะเอาไอ้โน่นเขาจะเอาไอ้นี่อย่างเงี้ยโอ้ไม่ได้ เราไม่มีอิสระในการคิดในการทำนะ เราจึงบอกว่าเอามหาชนครับนะเอามวลชนนะครับก็หมายความว่าคนละห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็สลักชื่อในหินก็นั่นแหละคือเป็นเจ้าของไปแล้วล่ะหนึ่งละหนึ่งละหนึ่งละหนึ่งคนละนะห้าร้อยบาทสลักชื่อหินหยกถ้า ทั้งครอบครัวนะฮะสี่ชิ้นนะครับ เราก็ มีมอบกระบอกกวนอิมให้ด้วยนะครับอันนี้ก็เลยบอกให้รู้ว่าทุกอย่างนะเราเอาสบายๆเอาพลังมวลชนแหละครับดีที่สุดนะครับเอา เอาว่ามาใครวันนี้
คุณจุ๊บสวัสดีครับ คุณพิมพาสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
คุณประพลสวัสดีครับอาจารย์ที่นับถือ ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ครับ
งานบุญสำเร็จดังปรารถนานะครับ
ขอบคุณครับ
คุณทวินสวัสดีครับอาจารย์
ครับ
ที่ให้ความรู้มากมาย
ครับ
ยินดีในบุญครับ
ขอบคุณครับ
คุณสิทธิพรสวัสดีค่ะอาจารย์ ดูทุกวัน
ครับ
คุณอุษาพลสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ครับ
คุณนวพร วันนี้ไม่ได้ยินเสียงค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงเหรอ
มีอยู่คนเดียวที่บอกไม่ได้ยินเสียง
เฮ้ยเครื่องคือโทรศัพท์คุณมีปัญหาเปล่าเช็คหน่อยเช็คหน่อย
คุณนิพนธ์สวัสดีเช้านี้ครับ ท่านเก่งกาจจงใจพระ
ครับ
โหราจารย์ราษฎรอาวุโส
ครับ
ทำดีได้แต่อย่าให้เด่น ล้ำหน้าตาจะมีภัยมาให้ถึงตนได้
ครับ ครับ
หลายครั้งที่ล้ำนาย มีแค้นต้องชำระ
ครับ
บุญคุณไม่ต้องตอบแทน
ครับ
คุณแบ็คพิก สวัสดีค่ะ เสียงเหมือนอยู่ในอุโมงค์ค่ะ
เออโอ้โห
คุณทิติพล
ครับ
สวัสดีครับ อาจารย์เก่งกาจ
ครับ
ขอให้อายุยืนแข็งแรงต่อไปอีกครับ
ครับ
คนมักอิจฉากันครับ
ครับผมก็ธรรมดานะฮะทำอะไรก็อย่าอย่าอย่าให้เป็นดาวรุ่งอ่ะอย่าให้เป็นดาวจะหลักแสงนะครับนะเดี๋ยวก็จะมีคนมาดับดาวนะครับค่อยๆไป ไปแบบช้าๆนะฮะแต่มั่นคงครับแล้วก็แน่นอนนะครับครับอย่าลืมนะครับจะมาร่วมกันนะครับตอนนี้ก็คือเป็นช่วงอ่ะ ช่วงโปรโมชั่นก็ได้นะฮะท่านที่ อยากจะให้ดูดวงทั้งครอบครัวนะบรรจุดวงไว้ใน วัตถุมงคลอ่ะพระพุทธกุลอิมนะครับนะ ทั้งครอบครัวเลยแล้วก็ดูดวงให้นะก็บริจาคมาหนึ่งหมื่นบาทเลยครับนะเงินนี้ไปไปไหนครับจะไปทำโครงการ ก็เราไม่ได้มีอย่างอื่นเลยครับแล้วก็ไม่ไม่คือตอนนี้มันขยับอะไรไม่ได้นะ ว่าจะไปจัดคอนเสิร์ตก็ไม่เอาละนะ โควิดมาเงี้ยนะ พี เอ็ม ฝุ่นจุดฝุ่นจิ๋วอ่ะ สองจุดห้า มาเงี้ยมันอันตรายกันนะฉะนั้นดูแลสุขภาพนะครับก็อย่างนี้แหละดูกันทางนี้นะมีอะไรก็ สอบถามมาได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ เก้า หก สี่ นะครับนะ ครับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีครับแคล้วคลาดปลอดภัยไร้โรคาพยาธิเบียดเบียนนะครับสวัสดีครับ